เรามาดูข้อที่สองกันนะคะ รากที่สองของสองร้อยห้าสิบหกลบด้วยรากที่สามของหกสิบสี่นะคะ มีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ ก็จากโจทย์นะคะ เราก็จะได้รากที่สองของสองร้อยห้าสิบหกลบด้วย รากที่สามของหกสิบสี่นะคะ ก็จะเท่ากับตัวนี้นะคะ ก็คือรากที่สองของสิบหกกำลังสองแล้วก็ลบด้วยตัวนี้ก็จะเป็น รากที่สามของสี่กำลังสามนะคะ ตัวนี้จะถอดออกมาได้เป็นสิบหกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ลบสี่นะคะ สิบหกลบสี่ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ สามนั่นเองนะคะ